เรามาแกะบีทรูทนะคะ เป็นดอกกุหลาบแย้มๆเลยค่ะ ใกล้วาเลนไทน์แล้วนะคะ อ้าว นี่ค่ะ ดอกกุหลาบกลีบหยักๆหน่อยนะคะ เอามาดูกัน นี่ค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ ปาดตรงนี้ให้นี้ แล้วก็มีหยักๆนิดนึง นี่ค่ะ ปาดลงไป ใกล้วาเลนไทน์แล้ว กุหลาบต้องมาค่ะ นี่ค่ะ อ้าว หยักนิดนึง หยัก หยัก เดี๋ยวจะลึกลงไปนะ กุหลาบอันนี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ปาดลงไปเลยนะคะ เดี๋ยวข้างในขอเป็นงานละเอียดนิดนึงนะคะ อันนี้เราเศษบีทรูทเราเหลือนิดนึง อ้าว เรามาดูวิธีการแกะแบบง่ายๆกันนะคะ แต่ออกมาให้สวยเก๋ แบบ ดูแล้วสีสดๆแดงๆนะคะ อ้าว หยักนิดหนึ่งนะคะ กลีบนอกเราขอหยักนิดหนึ่ง เดี๋ยวผสมผสานกับกลีบตรงกันนะคะ อ้าว นี่ค่ะ ปาดเลยค่ะ แล้วตีโค้งนะคะ นี่ค่ะ บีทรูทก็จะมีความสวยของเขาในตัวก็คือสีเขาสดอยู่แล้วนะคะ อ้าว เรามาทำมาตกแต่งกันให้เขาสวยงามยิ่งขึ้นขึ้นไปอีกนะคะ อ้าว อันนี้นะคะ กลีบหยักนิดๆนะคะ ไม่ได้หยักเยอะนะจ๊ะ นี่ค่ะ ปาดไป นี่ค่ะ แล้วเราก็ตัดส่วนนี้ออกนะคะ เขาจะได้ดู สวยค่ะ อันนี้ค่ะ หยักนิดๆนะคะ หยักนิดๆ นี่ค่ะ แล้วก็ปาดออกเลยนะจ๊ะ อันนี้เป็นวิธีการแกะที่ไม่ยากนะคะ ง่ายๆค่ะ แต่ทำยังไงให้เขาดูแล้ว อ่อนช้อยสวยงามนะคะ อันนี้หยักนิดนึง ก็ปาดเลยค่ะ อันนี้หยักนิดนึงนะคะ ปาดนิดหน่อยนะคะ ปาดนิดหน่อยค่ะ ปาดไม่เยอะ แล้วก็หยัก หยัก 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 หยักนิดหนึ่งนะคะ แล้วก็ปาดนะคะ ค่ะ แล้วก็ อันนี้เราก็ปาดให้เขาเกลี้ยงๆไปเลยนะคะ แล้วก็ตีโค้ง ขอหยักนิดๆนะคะ กุหลาบหยักนิดๆค่ะ กุหลาบก็มีหลายสายพันธุ์นะคะ ค่ะ แล้วก็ ปาดนะคะ แล้วก็หยักนิดหนึ่งค่ะ อ้าว หยักนิดหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ อ้าว ใกล้เสร็จแล้ว แกนกลางแล้วค่ะ อ้าว หยักนิดนึง นี่ค่ะ ใกล้แล้ว ใกล้แล้วนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูความสวยงามเขานะ เวลาเสร็จนะคะ อันนี้ก็ไม่ได้ถึงขนาดลึกลงไปนะคะ กลีบก็จะเป็นดอกตูมๆนะคะ ปาดค่ะ ปาด หยักนิดนึง ค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ปาดออกนะจ๊ะ การแกะแต่ละครั้งก็จะไม่ซ้ำแนวกันเท่าไหร่นะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ หักไม่เป็นไร หักเราก็ปาดใหม่นะคะ มันก็ดูดีเหมือนเดิมค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เรามาดูกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูความสวยงามกันนะคะ ปาดนี่ค่ะ นี่ค่ะ เขาจะออกมาลักษณะอย่างนี้ค่ะ แต่งเขาตรงกลางนิดนึง นี่ค่ะ แต่งตรงกลางนิดนึงค่ะ ค่ะ หน้าตากุหลาบก็ออกมาประมาณนี้ค่ะ นี่แช่น้ำแล้วเขาจะออกมาสวยนะคะ นี่ค่ะ เป็นกุหลาบค่ะ